สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้สัตว์โลกน่ารักในวันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์แต่ละประเภทค่ะ ก่อนจะไปเรียนรู้สาระกันนั้น เด็กๆมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ
คำคล้องจอง อาหารสัตว์ ไก่เป็ดกินข้าวเปลือก หมูมักเลือกกินแต่รำ ช้างกินอ้อยหวานฉ่ำ วัวควายนำกินหญ้าไป แมวเลือกกินปลาทู ลิงน้องหนูเลือกกินกล้วย เต่ากินผักบุ้งด้วย กระต่ายสวยกินแครอท ผึ้งน้อยกินน้ำหวาน นกชื่นบานกินตัวหนอน กบนั่งบนใบบอน จับตัวอ่อนมะแลงกิน
ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของสัตว์แต่ละประเภทกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ สัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารนะคะ ก็คือควาย วัว ม้า แกะ แพะ นั่นเองค่ะเด็กๆอ่ะต่อมาค่ะ สัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ก็จะเป็นสิงโต เสือ จระเข้ค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆสัตว์ที่กินอาหารสำเร็จรูปค่ะเด็กๆ หรือว่าอาหารกระป๋องนั่นเองค่ะ เป็นเม็ดก็ได้นะคะ ก็จะมีแมว สุนัข ปลา สัตว์ที่กินข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ มีอะไรบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือไก่ค่ะ หรือว่าลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ สัตว์ที่กินรำข้าวนั่นก็คือหมูค่ะเด็กๆ อ่า และสุดท้ายสัตว์ที่กินผลไม้ เป็นอาหาร มีอะไรบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ มีกระต่าย ลิง ช้าง นก อ่า ช้างกินอะไรคะ กินอ้อยใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วก็นกมักจะมักจะไปเจาะกินผลไม้นั่นเองค่ะ
สัตว์ที่อยู่บนโลกมีหลายประเภท ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่ละประเภท ก็มีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป สัตว์แต่ละประเภท กินอาหารแตกต่างกันไป ทั้งกินพืช กินเนื้อ และกินอาหารสำเร็จรูปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ